ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการต่อลูกแหนะครับ ที่อ้ายเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้ งานของอ้ายที่เฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้นะครับ อันนี้เอิ้นว่าการต่อลูกแหนะครับ มันสิมีแหมาแม่นบ่ มันสิมีแหมาแบบนี้นะครับ แหเอ็นจากโรงงานนะครับ เฮาก็มาใส่ลูกแหให้เพิ่นแบบนี้นะครับ แต่ละรอบมันก็จะมีแบบว่า เอิ้นว่าเว้นช่วงลูกแหเนี่ย บ่คือกันนะครับ บางอันก็จะแหถี่ บางอันก็จะแหห่างจั่งซี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีนี่อยู่ที่ว่าเราจะต้องนับลูกแหไปนะครับ จักห่วง จักลูก จักลูก จักลูกแบบนี้ครับ อันนี้คือเขาสิเอิ้นว่านอนห้านะครับ คือเราต้องเว้นไปห้าลูก ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็มาตักเอาตาที่หกเนี่ยนะครับ ห้อยขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ นี่มันได้จังหวะ ช่วงนี้ก็คือให้มันได้ความยาวส่ำกับตาแหของเพิ่นเฮ็ดมานะครับ แล้วเราก็มาตัก ตักแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นับไปห้าลูก ตักเทื่อนึง นี่ครับ ตักไปเทื่อนึงจั่งซี้นะครับ <coughs> บางอันนะครับ ก็จะมีแบบสลับไปนะครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ สาม สี่ หรือว่าห้าล้วนๆไปเลย สามล้วนๆ สี่ล้วนๆจั่งซี้ครับ แต่สำหรับผม แต่สำหรับอ้ายว่า อันที่มันนอนแบบนอนห้าล้วน สามล้วน สี่ล้วนแบบเนี้ยดีครับ เพราะว่ามันบ่ต้องมาเสียเวลานับครับ เพราะว่าคันเราเฮ็ดชินแล้ว เราก็สามารถที่จะจับระยะนับลูกได้ครับ ว่าสมมุติว่าอันนี้มันนอนห้าแม่นบ่ครับ เราก็กะระยะว่าห้าตามันประมาณเท่าใดเท่าใดจั่งซี้นะครับ นี่ล่ะนะครับ ก็สิง่ายขึ้น แล้วเราก็สิสามารถที่จะเฮ็ดได้เร็วขึ้นกว่าที่มันจะต้องมานั่งสลับว่า สาม สาม สี่ สอง สอง หนึ่ง จั่งซี้แบบนี้นะครับ มันง่ายกว่า การนี้แหละครับ เป็นงานที่อ้ายเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้นะครับ นอกเหนือจากที่เฮ็ดเป็นครีเอเตอร์แล้ว ก็มีสานต่อลูกแหแบบนี้นะครับ จั่งใดก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนแหน่เด้อครับ ถ้าเห็นคลิปของอ้ายก็ซอยเบิ่งให้จบแหน่ เห็นโฆษณาก็เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อครับ อย่าฟ้าวปัดผ่านเลื่อนหนีเด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์ทุกๆคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย